บอกว่าทำงานด้วย passion ที่ดี หรือมีสติเตือนตัวเองตลอดแบบเนี้ยก็ยังมีภาวะหมดไฟเหมือนกันเหรอ
ครับ
จริงๆ สิบปีพี่ว่ามันน่าจะกำลังข้นคลักกำลังแบบกราฟมันน่าจะกำลังพุ่งทำไมถึงมีความหมดไฟอ่ะ
เอ่อ ผมว่าเหนื่อยครับ มันเหนื่อย อาจจะแบบร่างกายมันเหนื่อยมันมันมันเบิร์นใช่ครับ
เหมือนเราทำต่อเนื่องกันมาอย่างเงี้ยเหรออืม
ตอนนั้นเหมือนแบบว่าพอสถานการณ์แบบ อ่า เอ่อ โควิด อะไรอย่างเงี้ยต่าง ๆ พอมันเริ่มแบบเปิดได้ อะไรอย่างเงี้ย มันมีมันมีเรื่องที่เรารับไว้
ค่ะ
เรื่องที่ เรื่องที่รอ on เรื่องที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทุก สรุปว่าทุกอย่างมันประเดประดังครับสาม
ค่ะ
เรื่องซ้อนกันใช่
เข้ามา
แล้วมันก็เหมือนกับว่านอน นอนก็นอนไม่พอ เอ่อ เราก็รู้สึกว่า เออ เราเริ่มไม่อยากไปทำงานแล้ว รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าพอ สิบ ปีอะครับ มันเหมือนแบบว่าช่วง ช่วง ห้า ปี มันอาจจะแบบว่ามีช่วงที่มันถูกทำงานติด ๆ กันจนเราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอะครับ แล้วเหมือนแบบว่าผมรู้สึกว่านักแสดงก็เหมือนเป็นเชฟ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ที่ต้อง ที่ต้องเอาวัตถุดิบมาปรุงแล้วเสิร์ฟให้คนดู อะไรอย่างเงี้ยซึ่งวัตถุดิบของเราก็คือประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละ
อืม